ครับผมสมิธภาสวิชญ์นะครับผม
ความเสียงหล่อมาก
พออันนี้นี่ถ่ายอยู่ไงถ้าคุยจริงนะครับบ๊ายบายครับคุณจูเนียร์ครับผม
มาพูดถึงมาวันนี้วันแถลงข่าวเป็นไงคะ
โอ้โห คือเป็นบรรยากาศที่คิดถึงมานานก็เราก็มาให้หายคิดถึงนะครับแล้วก็เราผมว่านักแสดง ทุกท่านเฝ้ารอเวลานี้มานานมากก็3 ปีที่ไม่ได้เตะบอลเลย ทุกคนคือกลับมาด้วยความแบบ ความตื่นเต้นความ energy เต็มมากคือถ้าไปดูภาพ ที่แบบเราอยู่ด้วยกันนี่คือแบบโอ้วุ่นวายมากคือมีแต่ความสนุกอ่ะผมเชื่อว่าปีเนี้ย สนุกกว่าปีไม่ใช่กว่าสิ สนุกไม่แพ้ปีอื่นๆแน่นอนเพราะทุกคนเหมือนแบบอดทนอดกลั้นเหมือนเก็บกดมานานว่าแบบไม่ได้เตะบอลเลยอ่ะแล้วก็แบบ ได้มาเตะสักทีอะไรเงี้ยครับ
แล้ววันนี้ได้สีอะไร
วันนี้ได้สีเหลือง คือดีใจมากดีใจมากที่ได้สีเหลืองเพราะว่า เพื่อนเพื่อนพี่ๆอยู่สีเหลืองกันหมดเลยคือคุยกันไว้ก่อนจับแล้วแหละว่าปีนี้แหละวะเราต้องอยู่ด้วยกันแล้วอยู่ด้วยกันทุกคนเลยจริงๆยกเว้นน้องพีคนเดียว ไม่เป็นไรแต่ว่าให้น้องพีเขาไปอยู่ฝั่งนู้นดีกว่าน้องพีแบบไปอยู่ฝั่งดีๆดีกว่าฝั่งที่ไม่ค่อยดีให้มาอยู่กับเรา ก็จริงๆคือแบบเพื่อนๆพี่ๆอ่ะอยู่ด้วยกันหมดเลยก็ดีใจมากครับ
เอาคุณว่าฝั่งคุณได้ยัง
อะไรนะฮะโอ้อ๋อก็มีดีบ้างไม่ดีบ้างผสมไปฝั่งผมเป็นคนเทาๆ <laughs> ครับผม
อันนี้คุณมูมาหรือเปล่าคุณมายกแก๊งแล้วคุณมูมาหรือเปล่า
มีแต่คนบอกว่าแก๊งเนี้ยไปมูมาหรือเปล่าเพราะว่าไอตัวพลุอะฮะมันไม่รู้เลยนะว่าจะเป็นสีอะไรอ่ะคือดวงล้วนๆ ผมเชื่อว่าชาติที่แล้วพวกเราทำบุญมาร่วมกัน ตักบาตรร่วมกันก็เลยได้มาอยู่สีเดียวกัน <laughs> ครับ
คุณขิงล่วงหน้าไปเลยคุณขิงมาทีมสีม่วงเนี่ย
อืม
มีคนเดียวใช่ไหมที่อยู่ฝั่ง
ใช่ครับคือน้องพีคพี่ขอโทษจริงๆแต่ว่าสีม่วงนะ คือพวกเราก็เตะบอลกันมาบ่อยแล้วก็ซ้อมกันมาบ่อยก็น่าจะรู้ว่าความทีมเวิร์คความเข้าขาของเรามันเป็นยังไงเดี๋ยวรอเจอวันแข่ง นี่ปากดีไปก่อนเดี๋ยวพอวันแข่งแพ้เอ้ยชนะเว้ยเออครับผม
แล้ววางแผนที่จะแบบว่าซุ่มซ้อมฟิตตัวเองอะไรยังไงหรือยังคะ
ก็ คือจริงๆเป็นคนออกกำลังกายอยู่แล้วก็วิ่งอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับคิดว่า ขออย่างเดียวขอไม่ตะคริวขึ้นก็พอเพราะว่าเวลาตะคริวขึ้นเนี่ยเขินมากแล้วเวลาเล่นบอลช่องสามไม่รู้เป็นอะไรตะคริวขึ้นทุกครั้งเลยแต่ก็ ครั้งนี้ขอแบบ เล่นแล้ว ปลอดภัยสะดวกตลอดรอดฝั่งก็โอเคละครับ
แล้วนอกจากบอลแล้วเนี่ยเรามีโชว์อะไรด้วยใช่ไหม เขาแบบแอบแบบว่ามี plan แบบโชว์แต่ละคนหรือยัง
ใช่ครับก็คือเท่าที่ทุกคนอย่างที่ทุกคนทราบก็จะมีโชว์นะครับแต่ว่าปีเนี้ยพิเศษมากเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปว่า3ปีอะเราไม่ได้จัดเลยเพราะฉะนั้นปีเนี้ยเราจัดเต็มกว่าปีอื่นๆแน่นอน ต้องรอลุ้นนะครับว่าเป็นโชว์อะไรบ้าง ครับผม
อ่ะงั้นงานบอลแล้วเรามาพูดถึงละครก่อนตอนนี้กำ
อ่า
ลังฮอตมากเลย
โอ้โห ฮอตจริงหรือเปล่า อ๋อ
สะใภ้สายสตรอง
ก็ ก็ คือตอนเล่นผมก็เหมือนแบบเราได้รับมอบหมายเราได้รับบทยังไงเราก็เล่นไปแบบนั้นคือก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันจะออกมาเป็นแบบเนี้ยครับหมายถึงว่าตลกหรือว่าแบบบองบองตองตองเพราะว่าเหมือนแบบตอนนั้นเราก็อินกับบทที่เราได้รับซึ่งรู้สึกว่าตอนเล่นอ่ะมันปกติมันคือ situation แบบคุยปกติอะแต่พอมาดูแล้วแบบโอ้แบบทำไมแบบ ทำไมเป็นขนาดนี้วะไทยเน่คือแบบอ่ะอันนี้หมายถึงพูดในมุมคนดูรู้สึกว่า ติงตองกันทั้งคู่เลยอ่ะแต่ก็ดีใจครับที่คนชอบครับ
อันนี้คุณมีมุมส่วนตัวหรือเปล่าเอามุกส่วนตัวหรืออะไรมาแบบมาเล่นอินในบทบาท มันมี part ไหนที่มันเป็นเราหรือเปล่า
อืม ก็มีบ้าง <laughs> มีเยอะเลยแหละคือเอาจริงๆแอบใส่ความเป็นตัวเองเข้าไปเยอะมากมันก็เลยแบบเล่นไปแล้วก็เลยรู้สึกว่า chill comedy แบบ สบายๆไม่ได้เกรงไม่ได้กดดันอะไรครับ
feedback ก็ดีเนาะ feedback แบบว่าดีมากเลยกับผลงาน
ก็ คือต้องบอกว่าเกินคาดเพราะว่า กลายเป็นว่าทุกคนชอบคือตอนแรกกังวลเหมือนกันว่าคนจะเออแบบ จะเข้าใจในมุมของละครที่ต้องการสื่อไหมแต่กลายเป็นว่าทุกคนแบบเออ comedy แล้วก็ ผมรู้สึกว่าละคร มันมาถูกจังหวะด้วยแบบมันเป็นละครที่ feeling good อะไรอย่างเงี้ยครับก็อยากให้ทุกคน happy อารมณ์ดีครับ
อ่ะแล้วสำหรับละครเรื่องนี้เดี๋ยวที่จะต้องติดตามตอนต่อไปมีในเรื่องของละครเรื่องนี้ก่อน
ก็ spoil นิดนึงใช่ไหมฮะ
ปล่อยได้ค่ะ
คือคุณ อันนี้คู่ผมแล้วกันไทยกับเนตรดาวอ่ะคุณจะเห็นว่าเขาจะติ๊งตองใช่ไหมติ๊งตองกับ โกโก้ แต่ว่าหลังจากเนี้ยเราจะเข้าโหมดจริงจังแล้วเราจะไม่ติ๊งตองแหละคือมีแบบดราม่าเข้มข้นแน่นอนอยากให้ติดตามว่าคู่เราจะเป็นยังไงเชื่อว่าคุณอ่ะจะเดาไม่ถูกว่ามันจะจบยังไงครับ
ค่ะงั้นฝากถึงผลงานเรื่องอื่นๆที่ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่บ้าง
ได้ครับก็ตอนนี้ถ่ายละครเรื่องละออจันทร์อยู่นะครับผมคิดว่าปีนี้น่าจะได้ชมแล้วครับผม ครับเล่นรับบทเป็นเจ้าชายสตารัศมีครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ